ก็สวัสดีสายป่านทุกท่านค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Luna 789 Channel ค่ะ วันนี้ใส่มาหนาใส่มาพันค่ะ มาดูซิบังจ่าจะมาให้ลูน่าไหมคะเอ้ย ไปเบ็ด5ค่ะทุกคน ไปค่ะ มาโท กดมาเห็น scatter แล้วยังไงคะวันนี้บังมาให้ไหมอะมาให้ลูน่าไหม บังแถวแรกไม่มาค่ะบัง เฮ้ย ได้คิวนะทุกคน ขอซื้อไม้แรกทุกคน375ไปค่ะ บังให้ลูน่าหน่อย ทุกคนว่ามาไหมฮะรอบเนี้ยไม้แรกได้ไหม ไปค่ะ มาแรกยังไงคะ โอ้ยังเห็นเจทุกคน เจมาสวยนั่นแหละ ตามไม่ทันว่ะทุกคน <laughs> ตามไม่ทันว่ะเปิดซื้อไม้แรกเอาอีกแล้วโชว์อีกแล้วโชว์เกลืออีกแล้วบังไปไหนเนี่ย105บ้าบอบ้าบอกดไป300กว่าอะไรอ่ะ อุ้ยทุกคน เอ้ย scatter อะไรเนี่ยมา3ตัว2รอบแล้ว อีกรอบล่ะ เอ้ยเงียบเชียบ มาขอซ้ำอีกรอบทุกคน อุ้ย300กว่าอันนี้เหลือไว้ปั้นเองเนาะ เหลือไว้หมุนนอกเอาหมุนเอง ไปค่ะ8 หมุนทุกคน เอาหันไปแป๊บเดียวรอบนี้ มาให้หน่อยแถมมาแบบนี้คือยังไงคะเพราะว่าแม่งไม่จ่ายอ่ะจริงๆ เหลือหลายเปิดเลยทุกคนแต่จะมาให้ไหมเนาะลุ้นกัน โอ้โห โอ้ยมาจากตัวอะไรคะเนี้ย10มาสวย นั่นแหละดอกนี้300กว่า มา เอาวะรอบนี้ ไปค่ะ365ที่เหลือ คือยังไงคะ <laughs> เปิดที่เหลือคืออุ้ยสวยอยู่ ไปต่อค่ะ สุดท้ายแล้ว ได้มานิดหน่อย เฮ้ยได้อยู่400กว่า468เนาะ ไปหมุนนอกหน่อย เฮ้ยบังยังไงคะบัง บังมาค่ะทุกคน37 <laughs> ไปค่ะ ขอไปดูเบส10แล้วนะ สวยค่ะ ไปต่อ ไปค่ะ มาขอ10หมุน บัง อ้ายยังไงคะหมดแล้ว10หมุน เงียบไปเลย ดูกันยาวๆนะคะ บัง อ้าวสวยค่ะไหลต่อสวยอยู่ ขอแถวแรก นั่นแหละอย่างงาม ใครที่เพิ่งเข้ามาเจอกันครั้งแรกนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนมาให้ใช่ไหม ไอ้ บังขา มาให้ลูน่าหน่อย ชึบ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 ยังไงคะ สวยทุกคนไปค่ะ8หมุน สวยค่ะดอกเมื่อกี้โอ้ วัดไปเท่าไหร่200กว่าปะ ไปเหลือไหลเปิดกันเลยทุกคน ไปค่ะ ไปต่อ นั่นแหละสวยว่ะ เคสวยเนี่ยรอบเนี้ย ทำเป็นเล่นฟรีเกมรอบนี้อย่างงาม เบ็ด10นะทุกคน เมาเมาวะ จัดไปดี เป็น10นะทุกคนอยากได้ A ต่ออยู่ ขอเคหน่อยได้ไหมอ่ะ321โคตรปังอ่ะ โอ้โห ไปค่ะที่เหลือยังไงเอ่ย สวยค่ะ เฮ้ย จัดรวมไปที่อุ้ยปังอยู่ 1,164ค่ะเขาฟรีเกมไปโอ้มันมาหลายรอบมากอะทุกคนกว่าจะมา ให้ลุ้นกันอยู่นั่นแหละ ขอร้องนะทุกคนขอร้องขอร้องอีกเปิดนึงเอาสิ เซียนอะเซียนมาจากไหนไม่รู้นะ <laughs> ไปกันค่ะ8หมุน ค่ะ ทรงดีเหมือนกันนะเนี่ยรอบนี้571 เหลือหลายเปิด สวยค่ะ นั่นแหละอย่างงาม สวย 138 เออ สวยค่ะ นั่นแหละคิวมา จัดรวมไปเท่าไหร่เอ่ย 1,234ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ ได้อยู่เนาะจัดไป75ได้มา1,000 กว่า ขอซ้ำอีกทีนะขอซ้ำอีกที เซียนเซียน มายังไงคะรอบนี้ จบรอบนี้ดูหน้าพักก่อนนะทุกคนไม่รู้ยังไงอ่ะ เอ้ยยังไงอ่ะ เคแถวแรกได้ A ทุกคน จัดไปอีก138 10มา เป็นเคไหมไม่ได้ ทุกคน ตามทันไหมเนี่ยซื้อรอบนี้ยังไงคะเนี่ย เฮ้ย234ค่ะ สุดท้ายแล้ว เจสวย108ปาโท570 570 750เฮ้ย มาบ้างไม่มาบ้างนะถ้าซื้อ แต่ก็ปั้นมาได้1,000 กว่านะ บังไม่มาแถวแรกอะบังไปอยู่ไหนคะบัง เอ้ย บังฮะบังฮะ อย่างได้ต่ออยู่สวย200อี นั่นแหละ เดี๋ยวจะพักนะทุกคน ติดลมตลอดจริงๆเหอะ จะไปมันเข้ามาไม่ได้ไปสักที แม่นางไม่มาแถวแรกแม่นางไปไหนคะ ทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย กดตาละเอียทุกคนตอนเนี้ย <laughs> สวยอยู่ หลายต่ออยู่เนี่ยจะไปก็มาเอ้ย สักทีสักทีไปละสักที สักทีค่ะ สักหน่อยสักที <laughs> ไม่มาแล้วว่ะ ไม่มาแล้วแหละไม่มาแล้วทุกคน โอเคทุกคนให้มันอยู่แค่นี้ให้ลูน่าได้เอาออกดีกว่านะคะ โอเคพักก่อนนะคะใครที่ชอบคลิปนี้ของลูน่านะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย